อยู่กับตัวรถเก๋งสุดสปอร์ต มีแค่คันเดียวเท่านั้น เปิดตัวป้ายแดงราคาล้านกว่าบาท แต่วันนี้ที่บริษัท Thorauto จัดเข้ามาให้แล้วกับตัวรถ Minor Change Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นมาพร้อมกับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสำหรับใครที่กำลังตามหารถสีดำ จี อาร์ Sport สุดเท่อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิวของตัวรถข้างหลังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี แฟนเพจของบริษัท Thorauto ทุกท่านเลย วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคยเลยพามาดูตัวรถ rare item ที่ใครๆนะคะ ก็ตามหาอยู่มีเพียงคันเดียวเท่านั้น กรณีซื้อสดจบราคาหน้าป้ายได้เลย ไม่มีบวกเพิ่ม จัดไฟแนนซ์นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น กับตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นตัวโฉม Minor Change ล่าสุดพร้อมกับตัวรถสี Black Attitude และตัวรถไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ตรง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวออปชั่นรถเลยว่าลูกค้าจะได้อะไรกับโฉมนี้บ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าระบบ safety รอบคันเป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ ตัวท็อปเบนซิน ได้ไฟหน้านะคะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกล่างนะคะ จะเป็นตัวแบบออโต้ด้วย และด้านหน้านะคะ มีตัวระบบเซ็นเซอร์รอบคัน รายละเอียดที่ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จะสังเกตก็คือล้อแม็กนั่นเอง ได้เป็นตัวล้อแม็กปรับ Minor Change ของปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวแม็กสีดำนะคะ และปัดเงาตรงขอบเป็นสีเงินสวยๆ ทรงสปอร์ตขอบ สิบเจ็ด และรายละเอียดบอดี้ตัวรถสันเงาคมต่างๆ ตัวรถสวยเดิม ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดพร้อมใช้งานให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม น็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ อย่างรายละเอียดสำคัญเลย กระจกนะคะ ด้านหน้าและประตูทั้ง สี่ บานและตัวกระจกท้ายเป็นแท้เดิม Toyota มีระบบนะคะ บี เอส เอ็ม นะคะ แจ้งเตือนตัวรถนะคะ ระยะประชิดให้พร้อมเลย และในส่วนของตัวด้านในให้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อนว่าได้ออปชั่นแบบจัดเต็มนะคะ เป็นตัวสีดำตัดแดงนะคะ สไตล์ จี อาร์ Sport เลยสำหรับใครที่ชอบตัวท็อปนะคะส้มโอแจ้งเลยว่ามีเพียงคันนี้คันเดียวเท่านั้นสนใจต้องรีบติดต่อเลย มาต่อกันที่นะคะ ด้านข้างฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ มาพร้อมกับรายละเอียดบอดี้ท้ายทรงสปอร์ต มองเห็นนะคะ โลโก้ จี อาร์ Sport บ่งบอกความเป็นตัวท็อป ไฟท้าย Full แอล อี ดี โลโก้อักษรต่างๆอยู่ครบ มีกล้องถอยติดมาจากโรงงานให้พร้อมนะคะ และในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังครบเซตแบบนี้เลย พื้นที่ด้านในนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ กับตัวห้องนะคะ เก็บสัมภาระของตัวรถซีดานไซส์ L และสิ่งที่ลูกค้าจะต้องโฟกัสเลยก็คือ ห้องนะคะในส่วนของตัวด้านล่างก็จะเป็นนะคะที่เก็บของตัวยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง รับประกันตัวรถไม่มีการจอดแช่น้ำจมน้ำไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอน รอยซีลทางมะพร้าวต่างๆ สวยเดิมครบเม็ดอาร์คเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับใครที่ชอบตัว Toyota Corolla Altis ปรับ Minor Change มาแล้วเท่ยิ่งขึ้นเป็นตัว จี อาร์ Sport แนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อเลย รุ่นท็อปนะคะต้องแจ้งก่อนว่าได้เป็นตัวเบาะ จี อาร์ Sport เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำตัดด้ายแดงพร้อมกับรายละเอียดนะคะ ตัวเบาะสภาพสวยๆ หนังตึงๆ แน่นๆ เบาะนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะคะ และในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสำหรับออปชั่นตัวท็อปนะคะ ที่ลูกค้านะคะ สังเกตง่ายๆเลย ด้านหน้านะคะ จะมีตัว Head Up Display ให้พร้อมเลยนะคะ ตัวแสดงนะคะ ตัวเลขเรือนไมล์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ จะเป็นแบบระบบ Push Start นะคะ บ่งบอกความเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งจุดก็คือตรงปุ่มนะคะ มีอักษร จี อาร์ เข้ามาด้วย หน้าจอการแสดงผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตัวหน้าจอข้างหน้าฝั่งคนขับเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว มีตัวระบบนะคะ Toyota Safety รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวล็อกเลนนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวแจ้งเตือนระยะก่อนชน มาพร้อมกับตัวโหมด Voice Call นะคะ พวงมาลัย multifunction มี Cruise Control พร้อม และในส่วนของตัวโหมดนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ตัวหน้าจอนะคะ เป็นแบบระบบสัมผัส หน้าจอ ดี วี ดี แท้ Toyota รองรับ Apple CarPlay Android Auto พร้อม ส่วนตัว แอร์ นะคะ จะเป็นแบบออโต้รองรับนะคะ ตัว Nano E เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่ช่วยนะคะให้กับผู้ขับขี่นะคะ ได้รับมลภาวะที่ดีขึ้น และในส่วนของตัวนะคะ ด้านล่างมี คิว ไอ Wireless Charge รองรับการชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายเรียบร้อย ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบรกโฮไฟฟ้าและโหมดสปอร์ตพร้อมเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบตัว จี อาร์ Sport นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ และที่สำคัญเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบสอง สภาพมือเดียวป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัวเบนซินมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ และในส่วนของตัวห้องเครื่องสะอาดสะอ้านหลักๆที่ส้มโอจะให้ดูนะคะ เป็นรายละเอียดสภาพห้องเครื่องว่ารถไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งเครื่องและตัวเม็ดอาร์ครอยซีลรอยเชื่อมต่างๆ อยู่ครบหมดกิฟนะคะ ห้องเครื่องสภาพเดิมๆสวยๆ และน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงแท้เดิม Toyota รายละเอียดตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะ ใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆ และมีเพียงคันเดียวเท่านั้นสำหรับพี่ๆนะคะ ที่กำลังตามหาตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโล ราคาค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจซื้อสดหรือกรณีตัดสดทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมซื้อสดมาจากป้ายแดงและมีการตรวจเช็คตรวจสอบเข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลย รับประกันรถสวยเกรด A อย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดบริษัท Thor Auto ด้านล่างหรือจะ add ไลน์นะคะ ทักแชทข้อความของบริษัท Thor Auto กันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของ Thor Auto ไว้กันด้วย วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ